บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคสติงปัญจมัตเตหิภุภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังโอตะทโหสีอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตา เยพุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจยันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะ ภะระวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยยปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุลังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมไหมังธัมมาสมยังทักขิตาเยวาอปาราชิตสังคันติอัตโขอปารา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาระภิกขโวสมาท สมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิกเหตวาอิลิยานิลาคันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสรณังคตาเสนเตนะคมิสสันติอปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติยถโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุ ทัสสุโล โลกราทูตุเสวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายัง เทวกายานังนามานิตกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนาสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สิโรกมนุสตัสสามียถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาภูทุสีหาวสัลลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมนัสาสุทาวิปัสสันนะมนาวิราภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเรระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมนานุสา นาทัสสนัง อัปเปเกสตมัตถคุงสหัสสังหัตอาถาสัตตติ สหัสสังอาถาสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัตถสุงอัปเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายวกิตวานัสกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเรระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโอหังกิตยิสามิคิราหิอนุ ปุพพโส สัตตาสาสาวยัคขาภุมมากาปิรวัตวาวันนโต อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหสาเหมวตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาขาคิราติสหสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุสสัสสานิวาสนังพุยโยนังสตาสหสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตารัตโทปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณ โหตัปปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส บุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตตรันจติสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมติสังทตารัตโททักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากกินนุมันทุ จะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันธภานโอราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูเสวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหัส สหยาติพิยามุนาทตารัตถาจาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนมัชปัตตาจิตตาสุปันนา อิติเตสนังอภยันตทานาคานาคราชาเค ลา นาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภารโตวา วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาวิมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนวจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสามโยธานีพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวะลุนาวาลุนาเทวาโส โสโมจายสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวะเทวาจะสัตติโน ทาเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจเทวาสหรีจะ อะสมาจทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาเสมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทะวลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททาเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิขาริวาอาริสกาจโรชาจะอุมมาปุปปะนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมากิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภอาภิวัสติทะเสทะเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจอาสวานิมมานลติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทะเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวะนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสาทิสาสหะปะวุฒชาติมัคคีรังโอคตินนะมนาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะ อาสิตาติตังสุปัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะ สามิติงวนังสหสพัมมโรกานังมหาพัม มาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโตทะเสทะอิสราอาคูปันปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเจตะสัมเพ เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสมันทิยังเอถาคันหถาพันธถาราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตถโกจินังอิติตัตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตาละมาหัจจะสลังกตวานเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคฐานยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุตโตอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินทยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิสตาปุญญาธิการสา สัพพันตลายานิวารณาสมัตทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วัตติงสมหาปุริสาลักขณานุภาเวนะอาศียานุพยัญชนานุภาเวนะอัต ถุจาลสตมังคลานุภาเวนะชาพันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา ลมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกามัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชลพิญญาณานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเวขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุ สัตวัสสะชีเวนะสมังกิโกโหตุสัพพทา อากาสาปปะตาวนะภูมิ ภูมิคัง คะมาคะ ภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต นักขัตยกภูตานังปาปะกหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยกภูตานังปาปะกหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยกภูตานังปาปะกหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว